สวัสดีจ้าทุกคน Nitsayas Kanal นั้นจะชวนเพื่อนๆมาผัดมาม่ากันนะคะ นิดคิดว่าทุกคนน่าจะทำเป็นเนาะ ก็แล้วแต่เราจะชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ดูกันเลยค่ะ
เจียวกระเทียมให้หอมๆนะคะ เราก็ใส่เนื้อหมูลงไปผัดค่ะ นี่นะคะ ผัดเนื้อหมูให้สุกก่อนนะคะ เราค่อยใส่เส้นลงไปนะคะ เส้นที่เราแช่น้ำร้อนไว้นะคะ มันก็จะสุกบ้างไม่สุกบ้างนะคะ เราก็เอามาผัด สูตรนี้นิดจะใช้นมสดเติมเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้เส้นเขานุ่ม ผัดต่อนะคะ เพราะว่าเส้นเขายังไม่สุกดี จะใช้นมสดแทนน้ำนะคะ แล้วนิดก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่หนึ่งฟองค่ะ ติดกระทะแล้วเนี่ย ผัดให้ไข่สุกอีกสักนิดนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักแล้วเราก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่ผักลงไปแล้วนะคะ ก็ผัดอีกแป๊บนึงนะคะ นิดก็จะใส่ใบกระเพราลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ พริก เผ็ดๆเลยค่ะ วันนี้อยากกินเผ็ดๆนะคะ ถ้าใครชอบไข่เยอะก็ใส่อีกฟองหนึ่งได้ค่ะ คือถ้ามันแห้งนิดนึง นิดก็จะเติมนมสดเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขามีน้ำคลุกคลิก เราก็ใส่ซอสกับน้ำปลานะคะ ผัดต่อ ได้แล้วนะคะทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ออกเผ็ดนิดๆ เพราะว่าใส่พริกเข้าไปเยอะนะ ผักเราก็เอาตามใจที่เราอยากกินค่ะ ตามใจชอบนะคะ ขอบอกว่าซอสตัวนี้ผัดอะไรก็อร่อยนะคะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เราก็จะมาทำเครื่องดื่มกันนะคะ นี่จะเป็นผลไม้รวมที่แช่แข็งมาแล้วนะคะ ซื้อมาจากร้านก็มันจะเป็นแบบว่าแช่แข็งนะคะ แล้วก็มีนมสดนะคะ นี่ก็จะใช้ทำสมูทตี้ เอาไปปั่นนะคะ แค่นี้เอง นะ ก็จะมีพวกกล้วย สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่นะคะ ผสมกัน มีมะม่วงด้วย หน้าตานะคะก็จะประมาณนี้ ผัดมาม่า ใส่พริกเยอะๆ แซ่บๆ ค่ะ ตามด้วยน้ำผลไม้นมสด ผลไม้รวมนะคะ แล้วก็นั่งดูคลิป ตอบคอมเมนต์ ดูคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆนะคะ ย้อนหลังนะคะ ช้าหน่อยไม่ว่ากันนะคะ แต่ยังไงตอบทุกคนค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ